อย่าเดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำนะ อย่า พูดดิพูดไปเลย
น้องนาย
ทำไมอ่ะ น้องนายมาทำอะไรเนี่ย
อยู่บ้านย่ากดไปเลย
เรือลงคลอง เรือลงลงคลอง
พอไหมล่ะ
อย่าจับเดี๋ยวหล่นคลอง
ถ่ายรูปสิ
ถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายวิดีโออยู่พูดดิอยากพูดอะไรมั้ง
ก็ไก่
แล้วอีก
น้องก็
หนูมานั่งทำไมอ่ะหนูมานั่งทำไม
อย่างนั่ง
ดูอะไรมาดูอะไร
มาดูเรือ
เรือลำใหญ่ไหม
เอาละ
เฮ้ย เสียงดังวะ
มาทำไมไม่ติดอ่ะ
มันพังแล้วดิ
ฉัน เดี๋ยวมาติดแล้ว
อะไรอ่ะ
มาติดเครื่อง
เขาไม่ติดแล้ว เครื่องเขาพังแล้วมั้ง
ดู เด็กอันนี้ผันเปล่า
เดี๋ยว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 หัวทิ่ม
อันนี้อันนี้ตีเปล่า
ไม่รู้สิ ไม่ติดแล้วมั้ง อุ๊ย
อะไร อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ติดแล้ว มันทำอะไร
เครื่องมันพังแล้วมั้ง
มันใช้